กิจกรรมลองดูหนูทำได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูการ์ตูนและ
คุณครูชะเอมค่ะ
ในกิจกรรม ลองดู หนูทำได้ วันนี้เราจะชวนเด็กๆ มาทำอะไรกันดีคะคุณครูชะเอม
วันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆ ไปเก็บใบไม้กันค่ะ
เอ๊ะ เก็บใบไม้มาทำอะไรกันคะเนี่ย
คุณครูชะเอมยังไม่บอกค่ะ ขออุบไว้ก่อน
ว้าว น่าตื่นเต้นจังเลยค่ะ งั้นเราไปเก็บใบไม้กันก่อนดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
เราไปเก็บใบไม้กันเลยค่ะ
เย้ นี่คือใบไม้ที่เราเก็บได้ค่ะเด็กๆ
โอ้โห เยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าใบไม้แต่ละชนิดก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างเช่นใบนี้นะคะ ก็มีลักษณะเรียวรีแหลมแบบนี้ ส่วนใบนี้ก็มีลักษณะคล้ายวงรี กว้างๆแบบนี้ค่ะ หรือใบนี้มีลักษณะเป็นหยักๆค่ะ และใบนี้ก็มีลักษณะเป็นเหมือนวงกลมค่ะเด็กๆ
และนอกจากลักษณะที่แตกต่างกันแล้วนะคะคุณครูการ์ตูนยังมีสีค่ะที่แตกต่างกัน ลองดูสิคะว่ามีสีอะไรบ้าง
สีเขียวค่ะ
สีเหลืองค่ะ
มีสีแดงด้วยนะคะ
สีน้ำตาลค่ะเด็กๆ
โอ้โห นอกจากสีที่แตกต่างกันแล้ว ก็ยังมีขนาดที่แตกต่างกันอีกนะคะลูก อย่างเช่นใบนี้ มีขนาดเล็ก
และใบนี้ขนาดใหญ่ค่ะ
งั้นเราไปทำกิจกรรมใบไม้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย กิจกรรมแรก การแยกสีใบไม้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีกันก่อนนะคะ สีเหลืองค่ะ สีเขียวค่ะ สีแดงค่ะ โอ้ และสีน้ำตาลค่ะ
ต่อไปเป็นกิจกรรมการเรียงขนาดใบไม้ค่ะเด็กๆ เราจะเรียงขนาดใบไม้ตั้งแต่ขนาดเล็กไปขนาดใหญ่ไปลองทำกันเลยค่ะ
สำหรับน้องอนุบาล1เรียง3ลำดับนะคะ สำหรับน้องอนุบาล2เรียง5ลำดับนะคะ สำหรับพี่อนุบาล3เรียง7ลำดับนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการนำใบไม้มาทำกิจกรรมต่างๆง่ายนิดเดียวใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และหลังจากที่เด็กๆนำใบไม้มาทำกิจกรรมต่างๆแล้ว เด็กๆควรจะนำใบไม้ไปทิ้งที่ถังขยะแล้วก็ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วเด็กๆอย่าลืมส่งรูปหรือคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูการ์ตูนและคุณครูชะเอมต้องขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ลองทำดู หนูทำได้